สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องแม่น้องโฟกัส Channel คือเก่าจ้า มื้อนี้ให้พี่ชายมาตัดหญ้าให้จ้าพี่น้องหญ้าอยู่สวนฮกหลายจ้าพี่ จ้า ฮกหลายพี่น้องจ้า ฝนก็ลงเม็ดจ้าฝนตกค่ะ แล้วหากอยากตัดว่ะ กำลังตัดหญ้าอยู่จ้า หญ้าฮกจ้ะพี่น้องฝนตกปีนี้ฝนตกคัก โอ้ยน่าท่วมเบี้ยนี่เบิดจ้ะพี่น้องค่ะ เบี้ย สีดาต้นนี้ ป๊าด โอ้หญ้าท่วมเบี้ยบักสีดาเบิดจ้า จ้ะพี่น้องค่ะจนบ่เห็นปลายบักสีดาจ้าค่ะ ค่ะ ค่ะ จ้า สีดา จ้ะพี่ชาย จ้า นี่ตัดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จะตัดได้ซ้ำนี่ มันหก มันสิดังแน่จักหน่อยได้จ้าใส่เครื่องตัดหญ้า ฝนตกจ้ะพี่น้องค่ะ หญ้าก็หกหลาย จ้ะ พี่ชายตัดหญ้า ตอนนี้ฝนกำลังลงค่ะ มึงท้องฟ้าปิดไปเบิดจ้าท้องฟ้ามิดเลยพี่น้องจ้าค่ะ ตาตัดหญ้าตากฝนจ้า เราต่างมาตัดให้จ้ะพี่น้องก็เลย ให้ค่าน้ำมัน แล้วก็อย่างสองร้อยห้าสิบให้เรา ถ้าคนอื่นก็บ่ได้ดอกจ้าสองร้อยห้าสิบนี่เป็นพี่ชายจ้ะ ยุงก็หลายจ้ะพี่น้อง ขามจ้ะพี่น้องบักขามใหญ่กำลังขึ้นจ้าน่ะกำลังดกเลยจ้าพ่อ ปีนี้ดกจ้ากำลังเอาหมักสีดาจ้ะพี่น้อง พี่สาว มาเบิ่งพี่ซ้ายตัดหญ้าแล้วก็มาเอาหมักสีดานำจ้ะ อืม เบิดน่ะทั้งสองหน่วย หน่วยนั่นพอกินไป ว่าพอกินก็มัดไว้ เห็นเน่าถิ่มเบิดเนี่ย
มันปอกเปลือก
ย้ายเอาหน่วยนี้ออกเนี่ยมันเน่าหน่วยนึงกินได้หน่วยนึง น้องจ๋านี่บักขามจ้ะบักขามใหญ่บักขามยักษ์จ้ะ ปีนี้ดกคักจ้ะ ปีนี้พางากองแท้ปีไหนจ้านั่นน่ะ หน่วยบักขาม
บักละมุดมังคุด
จ้ะพี่น้อง ตัดได้หลายแล้ว อันนี้ต้นกระท้อนปุยฝ้ายจ้ะ อันนี้ขนุน นี่ก็ได้นี่ขนุนจ้ะพี่น้อง ขนุนว่าเป็นหมากจะเคี้ย มะขามดกคักเลยจ้ะพี่น้องดกคักอีหลีจ้ะมา ดกคักเลย แต่หางากองอยู่จ้ะพี่พี่น้องมาเบิ่งจ้ะ ว่า มะขามยักษ์เลยจ้ะเนี่ย พอจ้าดกคักอีหลีพี่น้องจ้ะว่า ว่า ปีนี้ดกคักเลย ว่า ถ้าหน่วยสดมันก็โลละอัน โลละสิบห้าบาทจ้าหน่วยอันดิบหน่วยใหญ่ที่เพิ่นเอาไปแช่อิ่มอะจ้าถ้าแช่อิ่มแล้วก็ แช่อิ่มแล้วก็โลละร้อยห้าสิบจ้าเนี่ย หญ้าฮกหลายจ้ะพี่น้อง บ่มีหม้องสิเอาเลยฝนตกนำ มันเสียบ่ไหวจ้ะต้องตัดอย่างเดียว ต้นบักแปดโอ้ต้นบักอิหยังวะต้น ยุงก็หลายจ้ะพี่น้อง อืม ฮกคักเลยจ้ะ ขนาดพ่อน้องแก้มตัดว่างเดือนเมษาได้น่ะ
โอ้ยแต่ว่าเดือนเมษาเนาะ มันผ่านมาจากเดือนแล้ว
เดือนเมษา โอ้ยปีกายนี่มันก็บ่ยาวปานนี้เด้อล่ะ อ้อ ปีนี้มันฝนตกนั่นซื่อเด้อ หืม
เออก้อนเกี่ยวเขา เอารถเอามาไถ ไถ
อันนี้ตัดแล้วจ้ะพี่น้องนี่จ้า นี่ตัดแล้ว จ้า
อืมจะไม่เลี้ยงมัน
อืม
มันไอ้เนี่ยเรียกไอ้เลี้ยงแล้ว
พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็สิเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนตัดแล้วๆจ้า ว่าสวนเป็นจั่งใดจ้ะพี่น้องถ้าตัดหญ้าแล้วๆจ้าคลิปนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า